จากที่บอกตั้งแต่เมื่อวานนะครับว่าในวันที่ ยี่สิบสอง เนี่ยอาจจะมีอะไรเกิดขึ้นเกี่ยวกับเหตุการณ์ Ruination ซึ่งมันก็คือวันนี้ และมันก็มีจริงๆครับทุกคน แล้วก็ไม่ใช่แค่เกม LOL ด้วยนะครับ เกมอื่นๆของ Riot เนี่ยก็มีการเคลื่อนไหวเหมือนกัน แต่ในวันนี้ครับเราจะมาพูดถึงอีเวนต์หลักอย่าง Ruination ที่เกิดขึ้นในเกม League of Legends และนี่ก็คือการมาถึงของ Ruination และการต่อสู้ของ Sentinel of Light ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับ อยู่กับผม MasterNova ในช่วงเวลาเอ่อสักประมาณเที่ยงคืนจะถึงตีหนึ่งของวันที่ ยี่สิบสอง นี้นะครับ ทาง Twitter ของ Skin Spotlight นะครับ ก็ได้ส่งภาพนี้เข้ามาให้กับพวกเราได้รับชมกัน ซึ่งเป็นภาพที่บอกเลยนะครับว่าสวยงามมากๆ มันสวยนะครับ คือดูๆไปนี่ก็รู้แล้วนะว่าทั้งการลงสีทั้ง detail รายละเอียดเนี่ยมันดูดี แต่ที่สำคัญไปมากกว่านั้นนะครับ ก็คือเนื้อเรื่องในภาพภาพนี้เนี่ยแหละ อย่างที่รู้กันดีนะครับว่าอีเวนต์ Ruination จะเป็นอีเวนต์หลักของปีปีนี้ ซึ่งอีเวนต์นี้นะครับจะเป็นอีเวนต์การต่อสู้กันระหว่างราชาอย่างเวโก้กับเหล่าองครักษ์แห่งแสงอย่าง Sentinel of Light และจากคำคาดการณ์ที่ผมคิดนะครับว่ามันต้องมีอีเวนต์ที่เกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสอง หรือก็คือวันนี้จากวิดีโอก่อนนะนะ มันก็มาจริงๆ และนอกจากนี้ครับเราจะได้เห็นแชมเปี้ยนอีกคนหนึ่งด้วย และเนื่องในโอกาสที่ผมว่ามาทั้งหมดนะครับในวิดีโอนี้ครับเราจะมาทำความรู้จักกับเหล่าแชมเปี้ยนที่อยู่ในภาพภาพนี้กันทุกคนเลย รวมถึงบอกสิ่งที่น่าจะเกิดขึ้นในเดือนหน้าด้วยเช่นเดียวกัน เอาละครับ งั้นเรามาเริ่มกันเลย รายละเอียดของภาพนะครับมันมีเยอะแยะมากๆ แต่ผมจะขอเริ่มจากฝั่งขวาก่อน ฝั่งขวานะครับเราจะเห็นพวกแชมเปี้ยนที่เป็นฝั่งดีทั้งหลาย ทั้งเซนา รูเชียน เกวน เวน เกฟ แล้วก็แชมเปี้ยนคนใหม่โดยที่พื้นหลังของพวกเขานะครับก็คือแสงและก็สัญลักษณ์ของ Sentinel of Light นั่นเอง โดยตามเนื้อเรื่องนะครับ Sentinel of Light คือกลุ่มผู้พิทักษ์แห่งแสง ซึ่งจะคอยปัดเป่าความชั่วร้ายจาก Black Mist ที่เข้าปกคลุมรูนเทอร่าไม่ว่ามันจะอยู่ที่ไหนก็ตาม ซึ่งจากเนื้อเรื่องนะครับตัวของรูเชียนเนี่ยเขานะครับเป็นลูกชายของสมาชิกคนหนึ่งในกลุ่มกลุ่มนี้ โดยที่พ่อของเขานะครับอย่างยูเลียสนั้นเป็นสมาชิกของ Sentinel of Light ที่มีเซนนาครับเป็นลูกศิษย์ในช่วงวัยเยาว์ของรูเชียนนะครับตัวของเขาเนี่ยพยายามจะเข้ากลุ่ม Sentinel of Light ดำเนินรอยตามพ่อของเขาเนี่ยมาอย่างยาวนานมากๆ แต่ตัวของยูเลียสนะครับไม่ยอมเพราะว่าเขาเนี่ยไม่ยอมให้ตัวของรูเชียนเนี่ยไปเผชิญอันตรายแน่นอน แต่ในวันวันหนึ่งครับเรื่องที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เมื่อตอนที่รูเชียนนะครับกลับมายังบ้าน เขาก็พบกับเซนนาครับลูกศิษย์ของยูเลียสมายืนรอเขาครับที่หน้าบ้าน พร้อมกับแจ้งข่าวครับว่าพ่อของเขาเนี่ยได้เสียชีวิตแล้วเรื่องนี้ครับทำให้ลูเชียนเนี่ยรู้สึกเศร้าใจเป็นอย่างมาก เซนนาครับจึงได้ปลอบประโลมพร้อมกับมอบอาวุธปืนที่เป็นของดูต่างหน้าของยูเลียสเนี่ยให้กับลูเชียน และก่อนที่เธอจะจากไปนะครับตัวของลูเชียนเนี่ยก็ขอให้เซนนาน่ะรับลูเชียนครับเข้ากลุ่ม Sentinel of Light และนี่นะครับก็คือจุดเริ่มต้นของสองคนนี้เนี่ยแหละ ทีนี้เรามาดูทางฝั่งของเซนนามั่ง เซนนานะครับเธอนั้นเป็นเด็กกำพร้าที่หมู่บ้านของเธอเนี่ยโดน Black Mist เข้าโจมตี แต่ก็ได้วิญญาณของอีโซนะครับปกป้องเธอทำให้เธอเนี่ยไม่โดนครอบงำ และในภายหลังครับตัวของเธอเนี่ยก็ได้เข้ากลุ่ม Sentinel of Light ตามคำชักชวนของยูเลียสนั่นเอง เนื้อเรื่องต่อจากนี้ของพวกเขาทั้งคู่นะครับก็คือเนื้อเรื่องที่พวกเขาเนี่ยเดินทางไปเรื่อยๆ ตัวของเซนนาครับได้เห็นศักยภาพของลูเชียนในการใช้ปืน ทำให้ตัวของเซนนานะครับยอมรับและก็ให้ลูเชียนเนี่ยเป็นหนึ่งใน Sentinel of Light จนได้ และเมื่อกาลเวลานะครับผ่านไปเรื่อยๆ ความสัมพันธ์ของเขาทั้งคู่นะครับก็เริ่มแน่นแฟ้นกันจนกลายเป็นคู่รักในที่สุด แต่ความสัมพันธ์นะครับก็จบลงเมื่อพวกเขาเนี่ยเดินทางไปยังชาโดไอที่พวกเขาครับได้เจอกับเทรชจอมปีศาจ Chain Warden ของเกาะแห่งนั้น และหลังจากการต่อสู้อันแสนยาวนานครับ ตัวของเซนนาเนี่ยได้เสียสละชีวิตของตัวเองเพื่อช่วยให้ลูเชียนเนี่ยหนีรอดไปได้ แต่เรื่องนี้ครับก็ทำให้ลูเชียนที่ปกติเป็นคนอารมณ์ขันเนี่ยได้เปลี่ยนความคิดเปลี่ยนอารมณ์จนเขาเนี่ยกลายเป็นคนที่หน้าบึ้งอยู่ตลอดเวลา เนื้อหาในส่วนต่อไปนะครับจะเป็นการเดินทางของลูเชียนที่ไปช่วยเซนนาจากเทรช ไม่ว่าจะเป็นเนื้อเรื่อง Shadow and Fortune การไถ่บาป และก็มาถึงเนื้อเรื่องที่ลูเชียนนั้นสามารถช่วยเซนนาออกจากตะเกียงของเทรชได้ โดยเนื้อหาส่วนนี้นะครับจะเป็นเนื้อหาในแอนิเมชันของเซนนานั่นเอง และหลังจากที่ตัวของลูเชียนนะครับได้รับคืนวันอันแสนสงบสุข พวกเขานะครับก็ได้กลับมายังแผ่นดินใหญ่ แต่แล้วครับความชั่วร้ายที่แท้จริงเนี่ยก็ได้เริ่มคืบคลานขึ้น หลังจากที่ตัวของเซนนานะครับถูกช่วยมาจากตะเกียง จิตวิญญาณของอิกโซที่อยู่ในตัวของเธอนะครับก็ได้ผุดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง เรื่องนี้ทำให้ตัวของรูนคิงหรือว่าวีเอโกเนี่ยรับรู้ แล้วก็ได้นำพาแบ็กมิสครับเข้าปกคลุมทั่วรูนเทอร่า ตามเหตุการณ์ในแอนิเมชัน ruination ตัวของเซนนาครับสูญเสียอิโซไป พร้อมกับรูนเทอร่าที่ใกล้จะแตกสลาย ทั้งลูเชียนและเซนนาจึงตัดสินใจที่จะรวบรวมพรรคพวก เพื่อไปต่อสู้กับรูนคิงราชาแห่งการล่มสลาย จนเป็นที่มาของภาพภาพนี้นี่แหละครับ โดยตัวละครอื่นนะครับอย่างเกวนเธอคนนี้นะครับคือตุ๊กตาที่อีโซเป็นคนสร้าง โดยในจุดเริ่มต้นของเธอนะครับ เธอนั้นก็เป็นตุ๊กตาปกตินั่นแหละ เพียงแต่หลังจากที่ผู้สร้างของเธอนะครับได้เสียชีวิต รวมกับเหตุการณ์อื่นๆนะครับ เช่นแบ็กมิสเข้าปกคลุมเบสเซตไอ และแม้กระทั่งการกลับมาของเบโกทำให้ตุ๊กตาอย่างเกวนนะครับได้รับชีวิตใหม่ โดยที่ตัวของเธอเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเธอมีชีวิตได้อย่างไร แต่ที่แน่ๆก็คือในตอนนี้ตัวของเธอครับมีร่างกายเป็นของตัวเองแล้ว และเธอนั้นก็ไม่อยากให้วีเอโกนั้นทำลายรูนเทอร่า เธอจึงตัดสินใจที่จะเป็นปฏิปักษ์ต่อราชาแห่งการล่มสลายนั่นเอง ต่อมานะครับคือคนขวาล่างสุด ชายคนนี้นะครับคือแชมเปี้ยนคนใหม่ที่มีการ spoil ออกมาแล้วในช่วงต้นปี ว่าเขาคนนี้นะครับจะเป็นสมาชิกคนที่ สาม ของ Sentinel of Light โดยที่เขานะครับจะมาในตำแหน่ง Marksman เลนกลาง ซึ่งในตอนแรกเนี่ยก็ได้มีภาพภาพนี้โผล่ขึ้นมา เป็นภาพของชูริมานะครับที่โดนปกคลุมไปด้วย Black Mist และอีกภาพหนึ่งนะครับคือภาพที่เหมือนกับว่าเป็นอาวุธของชายคนนี้ ซึ่งในตอนนี้นะครับจากข้อมูลทั้งหมดที่เผยออกมาเนี่ยเรารู้เพียงแค่ชื่อของเขาเท่านั้น ยังไม่รู้ถึงประวัติยังไม่รู้ถึงความเป็นมาของเขามากเท่าไหร่ ชื่อของชายคนนี้ครับมีชื่อว่าอาชาน ซึ่งดูจากชื่อเนี่ยขอคาดเดานะครับว่าเขาเนี่ยน่าจะเป็นคนจากชูริมาตั้งแต่กำเนิด โดยอาวุธของเขานะครับก็คือปืนหนึ่งกระบอก แล้วก็สิ่งที่เหมือนกับ grappling hook โดย hook ชิ้นนี้นะครับเป็น hook ที่ใช้การขว้างนะไม่ใช่การยิง ก็ไม่แน่นะครับว่า Marksman คนนี้จะเป็นอีกหนึ่งคนที่มี mechanic ในการห้อยโหนไปตาม terrain หรือเปล่า ส่วนอีกสองคนนะครับก็คือเกรฟแล้วก็เวน ซึ่งดูจากภาพนะครับก็น่าจะยืนยันได้ว่า skin ต่อไปของแชมเปี้ยนชุดนี้ ก็คือ skin ของ Sentinel of Light โดยแชมเปี้ยนที่จะได้ skin นี้นะครับก็ยืนยันมาแล้วสองคนนั่นคือเกรฟกับเวนนั่นแหละ โดยมาดูทางฝั่งของเกรฟนะครับปืนลูกซองของเขาเนี่ยจะถูกแทนที่ด้วยปืนที่ทำมาจากแร่หินคล้ายๆกับแร่ของลูเชียนกาเซนาซึ่งมันนะครับเป็นแร่หินแพทิไซต์โดยมันนะครับมีคุณสมบัติในการกักเก็บเวทมนต์แล้วก็ปล่อยออกมาเพื่อกำจัดพวกภูตผีนั่นเอง ส่วนตัวของเวนหน้าไม้อันใหญ่ของเธอนะครับก็เปลี่ยนเป็นแพทิไซต์เช่นเดียวกัน แล้วก็จากข่าวดังเมื่อเดือนก่อนนะครับก็มีโอกาสที่ว่าอีเลเลียกับรีเวนเนี่ยก็จะกลายเป็นหนึ่งในกลุ่มกลุ่มนี้เช่นเดียวกัน ทีนี้ถามว่าทำไมสองคนนี้ครับถึงได้กลายมาเป็น Sentinel of Light มาเดากับฝั่งของเวนก่อน เวนเนี่ยน่าจะเดาไม่ยากก็คือเธอนะครับเป็นอีกหนึ่งคนที่อยู่ในแอนิเมชัน Ruination เธอนั้นเห็นถึงหายนะที่เกิดขึ้น แล้วก็สัญลักษณ์ของ Sentinel of Light ที่ปริแตก เรื่องนี้นะครับก็ทำให้เธอเนี่ยน่าจะตัดสินใจเข้าร่วมกลุ่มกลุ่มนี้ เพื่อช่วยเหลือรูนเทอร่านั่นเอง ส่วนตัวของเกรฟเนี่ยเป็นเนื้อเรื่องที่ผมคิดขึ้นมาแล้วก็น่าจะดราม่าพอสมควร เหตุผลที่คนอย่างเกรฟนะครับจะเข้ากลุ่มกลุ่มหนึ่งได้เนี่ยน่าจะมาจาก Twisted Fate หรือว่าโทเบียสเฟริก ที่คิดว่าในอนาคตอันใกล้ตัวของโทเบียสนะครับจะโดน Ruination กลืนกิน และทำให้ตัวของเกรฟนะครับตัดสินใจเข้ากลุ่มกลุ่มนี้เพื่อช่วยตัวของ Twisted Fate นั่นเอง ต่อมานะครับทางฝั่งซ้ายมือ ราชาแห่งการล่มสลายเวโก เขานะครับเป็นองค์ราชาจากดินแดนที่แสนห่างไกล ที่สูญเสียภรรยาผู้เป็นที่รักจากฝีมือของมือสังหารคนหนึ่งนั่นเอง โดยในเรื่องของพี่แกจริงๆแล้วค่อนข้างยาวนะครับ สามารถกดตรงมุมขวาบนเพื่อรับชมในเรื่องของพี่แกได้เลย แต่ผมจะสรุปแบบย่อๆนะครับ เวโก้นั้นหาหนทางที่จะชุบชีวิตอิโซภรรยาผู้เป็นที่รักของตัวเองเนี่ยได้ จากความช่วยเหลือของคาลิสตาที่ไปเจอเบเซตไอเกาะศักดิ์สิทธิ์ที่มีน้ำพุแห่งชีวิต ที่ว่ากันว่าสามารถรักษาสิ่งใดก็ได้ที่เสียหาย เวโก้ครับนำกองทัพของตัวเองเนี่ยเข้าไปยังเกาะแห่งนั้น แต่หลังจากที่คนบนเกาะครับบอกว่าวิญญาณที่หายไปแล้วเนี่ยไม่สามารถเรียกคืนกลับมาได้ ก็แปลว่าอิโซเนี่ยไม่สามารถคืนชีพกลับมาได้นั่นเอง เวโก้ที่โกรธจนเลือดขึ้นหน้านะครับก็สั่งให้ทหารเนี่ยฆ่าคนบนเกาะให้หมด แล้วก็ตามหาแหล่งของน้ำพุแห่งชีวิต เพื่อที่เขาเนี่ยจะใช้เวทมนต์เพื่อคืนชีพอิโซนั่นเอง โดยคนที่ตายในเหตุการณ์นี้นะครับมีเยอะมากสองคนแรกนะครับก็คือคาลิสตาแล้วก็เลสลอสที่เหลือก็คือชาวบ้านของเบเซตไอ และจากความช่วยเหลือของเทสนะครับนักบวชวิปริตก็ทำให้ตัวของเวโก้เนี่ยหาน้ำพุศักดิ์สิทธิ์เจอ และเขานะครับก็เริ่มใช้เวทมนต์ของตัวเองไปผสมกับน้ำแห่งชีวิต เพื่อทำการคืนชีพอีโซขึ้นมา เพียงแต่วิญญาณของอีโซที่กลับมาครับนั้นกลับมาด้วยความเจ็บปวด เธอนะครับขอร้องให้เวโก้เนี่ยคืนเธอสู่โลกวิญญาณ แต่ด้วยความตกใจสุดขีดครับทำให้เวโก้เนี่ยเผลอร่ายมนต์จนเกาะทั้งเกาะเนี่ยปกคลุมไปด้วย Black Mist คือต้องบอกก่อนนะครับว่าเบสไอเนี่ยปกติแล้วนั้นอาจจะมีหมอกศักดิ์สิทธิ์ที่คอยปกป้องสถานที่แห่งนี้อยู่ แต่เมื่อเวโก้ครับทำการร่ายมนต์เข้าไปเนี่ยทำให้หมอกศักดิ์สิทธิ์นะครับกลายเป็น Black Mist หมอกทมิฬครับที่จะคอยกลืนกินทุกชีวิตเข้าไปในหมอกนั้นนั่นเอง แล้วก็ในเรื่องในส่วนนี้นะครับจะเป็นที่มาของแผลกลางอกเวโก้ด้วย คืออีโซนะครับที่ควบคุมร่างกายตัวเองไม่ได้เนี่ยก็ได้ใช้ดาบของเวโก้นะครับแทงทะลุร่างกายของเขา จนเขานะครับเหมือนจะตายไปแต่ก็ได้รับพลังของตัวเองเนี่ยคืนชีพมาอีกครั้งหนึ่ง ที่นี้ครับพอมันเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นเนี่ยคนทุกคนนะครับใน Blessed Isle ก็โดน Black Mist นะครับกลืนกิน ทั้งเทรชที่กลายเป็น Chain Warden ฮิคาริมทหารคนโปรดของเวโก้ที่ร่างกายของเขาเนี่ยไปผสมกับม้าศึก คาริสตาหลานสาวของเวโก้กับเลสลอสคนรักของเธอครับก็ได้กลายเป็นหนึ่งในภูตผี ยอริกที่เป็นนักบวชครับได้รับความช่วยเหลือจากน้ำแห่งชีวิตทำให้เขาครับเป็น undead ที่ยังคงสติตัวเองได้ เมาคายจิตวิญญาณต้นไม้ของเกาะครับที่รับรู้ถึงสิ่งที่เกิดขึ้น ก็เลยใช้พลังของตัวเองครับในการดูดน้ำเข้ามายังร่างกายของตัวเองทำให้เขาครับยังสามารถคงสติอยู่ได้ แต่ว่าร่างกายของเขาเนี่ยก็เปลี่ยนไปจากผลของ Black Mist และนั่นนะครับก็คือที่มาของ Shadow Isle เกาะหายนะที่จะดูดกลืนทุกสิ่งมีชีวิตเข้ามายังที่แห่งนี้ โดยเมื่อเราเห็นภาพทั้งหมดนะครับ เราก็จะเห็นคำว่า Sentinel of Light พร้อมกับโลโก้ของเกมในเครือข่ายของ Riot ทั้งหมดเลย ก็แปลว่าอีเวนต์นี้นะครับจะครอบคลุมถึง LOR กับเกม Valorant ด้วย เราชมกันได้เลยครับว่าเนื้อเรื่องของอีเวนต์นี้จะเป็นยังไงบ้าง แต่ก่อนที่จะจบวิดีโอนี้นะครับ ผมขอพูดถึงข้อมูลอีกเล็กน้อยที่ผมไม่รู้ว่าจะใส่เข้าไปตรงไหนของวิดีโอมาตรงนี้แล้วกันนะ นอกจากเหล่าภูตผีจาก Shadow Isle ที่เป็นกองทัพของ Viego แล้วนะครับ แชมเปี้ยนบางคนนะครับก็โดน Black Mist กลืนกินจนมาเข้าร่วมกับ Viego เช่นใน skin Ruined King นะครับที่มีตัวของเดรเวน คาม่าแล้วก็เชวาน่า โดยตัวของเชวาน่านะครับจะพิเศษกว่าคนอื่น เพราะในตอนที่ภาพของ Sentinel of Light นะครับได้ส่งมาทาง League of Legends นะครับก็ได้ทำการ add ภาพนี้เข้ามาด้วยเช่นเดียวกัน นี่นะครับคือภาพของ Ruined King เชวาน่ามาพร้อมกับแคปชั่นที่ว่าผู้พิทักษ์จะต่อต้านไปทำไม ไล่ตามในสิ่งที่เจ้าไม่เข้าใจเหรอ โดยคำว่าผู้พิทักษ์นะครับก็คือเหล่า Sentinel of Light ซึ่งสิ่งที่พวกเขาไม่เข้าใจเนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเวโก้เรื่องความตายหรืออาจจะอะไรที่มากกว่านั้น อันนี้ก็ต้องรอชมนะครับ แล้วก็สำหรับตัวละครใหม่อย่างอาชานะครับ ในตอนนี้นะครับมีคนขุดไฟล์ข้อความกิจกรรมใน Ruination ซึ่งมันนะครับเหมือนกับจะเป็นจดหมายจากคนคนหนึ่งสู่อาชาน โดยจะได้ผมแปลมานะครับ จะแปลความได้ว่า ถึงเหล่าผู้พิทักษ์ เมื่อถึงวาระที่ข้านั้นต้องตาย ข้าขอให้อาชานทายาทของข้า ได้รับสืบทอดอาวุธ และปกป้องชูริมาจากกองทัพแห่งความตาย และเมื่อถึงเวลาที่สมควร เจ้านั้นจักได้พบเรา จากชาเดีย ด้วยคำเหล่านี้นะครับ เราน่าจะพอเดาเนื้อเรื่องของอาชานได้ มีโอกาสนะครับที่คนที่เขียนจดหมายฉบับนี้นี่จะเป็นอาจารย์ของอาชาน ซึ่งในตอนแรกเนี่ยเขาอาจจะเป็น Sentinel ฝึกหัด แต่เมื่ออาจารย์ของเขานะครับได้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ Ruination ก็ทำให้ตัวของอาชานนะครับเริ่มมีหน้ามีตาเทียบเท่ากับลูเชียนแล้วก็เซนนาแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับผมไม่มั่นใจว่าชื่ออาจารย์คนนี้อ่านว่าชาดยาหรือว่าชาเดียดี ผมเลยขอเรียกว่าชาเดียดีกว่านะครับมันดูดีกว่า อีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของภาพภาพนี้ นี่นะครับคือห้องโถงใน Sentinel of Light โดยมีคำที่เกี่ยวข้องนะครับคือคำว่า Sentinel Portal ประตูของผู้พิทักษ์ ซึ่งผมไม่มั่นใจนะครับว่าเจ้านี่คืออะไร เพราะตามในเรื่องที่ผมจำได้ มันไม่เคยมีคำว่า Sentinel Portal เลยนะครับ อันนี้ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกัน แต่ก็เป็นไปได้ว่าสิ่งสิ่งนี้นะครับคือ หนทางสู่การเป็น Sentinel คือผู้ที่แบบจะกลายเป็น Sentinel เนี่ยอาจจะต้องผ่านประตูนี้ก่อนหรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่มั่นใจนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับวิดีโอนี้ก็ยาวมาถึงประมาณ สิบสี่ นาทีเลย แต่ดูจากเนื้อเรื่องนะครับมันก็น่าสนใจจริงๆนั่นแหละ สุดท้ายนี้ครับขอฝากคำถามไว้สักเล็กน้อยแล้วกัน ทุกคนคิดว่าเหตุการณ์ Ruination จะเป็นเหตุการณ์ที่ยิ่งใหญ่แค่ไหน ส่วนตัวผมอยากให้มันยิ่งใหญ่มากกว่า Burning Tide ในช่วงที่แกงแพงตาย อยากให้นะบทสรุปต้องมีตัวละครที่ถูกลบออกจากเกมเกมนี้ แล้วก็ต้อง add มาเหมือนกับตัวของแกงแพง ทุกคนคิดเห็นเช่นไรบ้างก็สามารถมาพิมพ์คอมเมนต์กันได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ครับก็ขอบคุณทุกคนมากที่รับชม ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ไว้เจอกันใหม่ See you ครับบ๊ายบายไว้เจอกัน แล้วก็อย่าลืมนะ Today is good day to make a new story ไว้เจอกันใหม่ ณ หมอกทมิฬนะครับ